เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้างานเลยนะคะ ที่สาธุประดิษฐ์นะคะซอย 12 กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยนะคะมาค่ะ อย่างตัวที่มาต่อเติมวันนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเข็มเกลียวเหล็กนะคะ 7-6 มิลนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ 10 เมตรนะคะจำนวน 5 ต้นเลยนะคะนี่เลยนี่นะคะ ก็จะเป็นเข็มเกลียวเหล็กท่อนต่อนะคะ ก็จะมีขนาดท่อนละ 2 เมตรนะคะ และเรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนนะคะ นี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ที่จะไปต่อเติมบ้านนะคะ หรือต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทางเรามีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ทักมาได้เลย